เอาให้ชัดครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากจริงๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet เพราะว่าคนไปลงกันแล้วอะทะเบียนน่ะหน้าเนอร์ถ่ายไปแล้วบัตรประชาชนประชาชนข้างหลังข้างหน้าอะไรความลงความลับอะไรเราก็หวงของเราถูกไหมฮะเอ่อท่านเศรษฐาไปแล้วเนี่ยท่านจะไปพร้อมกับโครงการนี้หรือเปล่าอยากให้ไปฟังท่านนายกกันก่อนในช่วงเริ่มต้นครับ
ผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นพรรคร่วมหรือเป็นพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ที่ทุกคนจะทำได้แต่บางท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอนสามโมงครึ่งวันนี้
คือผมย้อนคุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วกกตเนี่ยเขาก็จะกำหนดวันใช่ไหมครับว่าอ่ะพรรคการเมืองหาเสียงเลือกตั้งได้ถึงวันนี้เท่านั้นนะคือก่อนหน้านั้นนิดนึงก็จะมีการทำโพลกันเกิดขึ้นพอทำโพลกันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเขาตามพรรคก้าวไกลอยู่ มันก็เลยมีการจัดงานใหญ่ๆที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งจำได้ไหมแล้วก็มีคุณเศรษฐาออกมาแล้วก็นี่ ตูมหมื่นหนึ่งคือมันไม่เคยมีมาก่อนมันจะเป็นหลักพันตลอด มันจะเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละครับที่มันเป็นหมื่นบาทและเป็นตัวคุณเศรษฐาออกมาประกาศหนึ่งหมื่นบาทครับเป็นเวอร์ชันไฮปาร์คตอนนั้นเนี่ย อันเนี้ย
ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป
มันจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าว่าอ่ะ คือเราก็ต้องยอมรับว่าอี ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นนโยบายที่มันมีความยากในการปฏิบัติตรงที่ที่มาของเงิน
นโยบายนี้ จะก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงิน ร้านค้าที่อยู่ในชุมชนจะขายของได้มากขึ้น
สุดท้ายไม่ทราบ
ผู้ผลิต
ตอบไม่ได้ฮะ
ภาค เอส เอ็มอี
ว่ามันจะอยู่หรือมันจะไปต่อ
จนถึงระดับอุตสาหกรรม จะขายสินค้าได้มากขึ้น
แต่ถ้าไม่ไปต่อมีข้อแม้อย่างเดียว
เป็นการ
ว่าต้องพรรคเพื่อไทยต้องมีอะไรมาแทนโครงการนี้
หนึ่งหมื่นบาท
และให้พอฟัดพอเหวี่ยงกับโครงการนี้ คุณก็ดูใจคุณทักษิณเอาก็แล้วกันผมเชื่อแบบนี้
เงินดิจิทัลนี้
ผมเชื่อแบบนี้เลย
จะอยู่ในมือถือของทุกคน
คุณดูใจคุณทักษิณเลยว่าคุณทักษิณจะหาอะไรมาแทนอันนี้อ่ะถ้าอันนี้ไปอ่ะแล้วต้องเด็ดกว่าอย่างเช่นเอาเงินสดเงี้ย
และสามารถใช้จ่ายได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป
ก็ ดูอนาคต นะครับดูนะ ดูอนาคตผมคือผมไม่ทราบนะว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะแต่ถ้าอันนี้ไปน่ะจะไปแล้วไปรับไม่กลับมาและไม่มีอะไรมาแทนเพื่อไทยจะไม่ได้คะแนนเสียงนะคะแนนเสียงจะหายวับไปกับตาหลายแสนหลายล้านเสียงดังนั้นถ้าคุณจะเอาอันนี้ไปคุณต้องหาอะไรมาแทนใหม่ และต้องหาที่มาของเงินให้ support กว่านี้คิดให้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นเอาออกมาเนี่ยมันคือ สุดท้ายแล้วเพราะถ้าไม่มีอะไรเข็นออกมาปั๊บเดี๋ยวมันจะทิ้งห่างกับอดีตก้าวไกลนะตอนนั้นนะฮะ เอาล่ะคราวนี้กลับมาที่ปัจจุบันประชาชนคนปัจจุบันวันนี้ทราบข่าวว่า คุณเศรษฐาทวีสินเป็นอดีตนายกไปแล้ว รู้สึกอย่างไรกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไปฟังพร้อมกันฮะ
มีความหวังอย่างโครงการที่ว่าจะให้เงินดิจิทัลหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะชะงักหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ มีความ ความวิตกกันแหละว่ามันจะดำเนินต่อได้ไหม
อ๋อผมว่าหมดแล้วครับหมดไปพร้อมกับนายกอะครับเท่าเท่าที่ฟังฟังอะครับน่าจะไปต่อยาก
ก็ยังไม่รู้ใครเป็นนายกไงมันก็ฝากลำบากด้วยเพราะฝากมาตั้งหลายรอบมันก็ไม่ได้เลยสักรอบหนึ่งเลยไงก็ยังเหมือนเดิมทุกรอบไง
จะล้มหรือเปล่าก็ภาวนาอย่าให้มันล้มนะคะถ้าเงินหมื่นหนึ่งสำหรับชาวบ้านก็คิดว่าแพะเยอะอยู่นะหมื่นหนึ่งเนาะ เงินหนึ่งหมื่นเยอะนะคะสำหรับชาวบ้านอย่างเราเราเงินหมื่นหนึ่งถ้าเราได้มาก็คงกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงแต่ถ้ากังวลค่ะกลัวมันล้ม
ให้รัฐบาลใหม่สานต่อโครงการเงินดิจิตอล ชาวบ้านเขาก็รออยู่คนยากคนจนก็รออยู่มันก็รอ แต่มันไม่ได้แล้วมันก็ผิดหวังละมันไม่ได้
เออผิดหวังแล้วเนี่ย ทอดอะไรอยู่อะป้านั่นน่ะอืมแม่ ได้ยินเสียงแล้วอยากกินเลยผิดหวังนะชาวบ้านผิดหวังชาวบ้านรออยู่อย่างที่ผมบอกล่ะว่าเป็นโจทย์ของเพื่อไทยนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่โจทย์ของใครเพราะว่า ถ้าท่านไม่เอาหมื่นบาทดิจิตอลมาน่ะก็ท่านต้องมีอย่างอื่นมาไม่งั้นก็ก็สุดแล้วแต่พรรคท่าน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ